พาทุกท่านชมบรรยากาศหมู่บ้านไร้ทะเลจังหวัดจันทบุรี
ตัวเบลเลอร์เลยพี่โย
ปลาตีนตัวเบ้อเร่อเลย
อันนี้เขาเรียกว่า
ปลาตีน
ปลาตีน มันเดินได้ กระดึบ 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 ตัวใหญ่มากเลย ปลาสามารถเดินได้นะครับ
ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ น้องอู๊ด
เออแม่
นี่ครับ บรรยากาศหมู่บ้านชายทะเล เอ้ย ไม่ใช่ หมู่บ้านไร้แผ่นดิน ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี บรรยากาศยามเช้า ไหนปลาอะไรตัวไหนอยู่ไหน
นู่นเห็นไหม
ใต้นี้ก็มี
นี่ก็ปลาตีน ตัวใหญ่
อันนี้ก็ปลาตีน
มาก
นู่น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 
ๆ ตัวใหญ่มากเลยครับ
เดินละเดินละ
มันสามารถเดินได้นะครับ ปลาตีน มันจะใช้ครีบของมันนะครับ เดินกระดึบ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 อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้น้ำลงนะครับ เช้ามาน้ำจะลงนะครับ ส่วนกลางคืนนี้น้ำจะขึ้นมาเต็มเลยนะครับ นี่ครับพาทุกท่านเดินเที่ยวหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะครับ อันนี้เด็กน้อยนะครับนี่ นี่วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ดูพ่อค้าครับพ่อค้า พ่อค้าขายกุ้งแห้ง พ่อค้าน่ารักมากเลยนะครับ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวนู่นอันนี้ ฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้เป็นน้ำทะเลนะครับ ทุกท่าน ฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่บรรยากาศบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
ปลาตีนตาย
อันนี้ตุยไปหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร บรรยากาศยามเช้านะครับ พาทุกท่านเดินเที่ยวนะครับ หมู่บ้านไร้แผ่นดินนะครับ ก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับผม มีประกาศจากอุตุวิทยาว่าพายุจะเข้านะครับ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดนะครับ แต่ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานนะฝนตก นี่ครับวิถีชาวบ้านของวิถีชีวิตของประชาชนนะครับ นี่ครับบ้านเรือนของเขานะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่เลี้ยงหอย ครับนี่มีวัดด้วยนะครับนี่ฝั่งตรงข้ามนะครับ <coughs> นี่ครับปลาตีนกำลังเดินนะครับ สดๆเลยนะครับเนี่ยนี่ครับ มันสามารถเดินได้นะครับ นี่ครับ นี่นี่ โอเคครับ ไปข้างหน้ากันต่อครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ บรรยากาศดีครับ สุดทางแล้วบ่
บอ
โอเคครับ เดินกลับที่พักของเรานะครับ
เรือเรือ
เรือออกไปแล้วหนึ่งคันนะครับ
เรือ พี่โยกินข้าวอีกไหม
<laughs> เรือไปแล้วหนึ่งคันนะครับ นี่ บรรยากาศดีจริงๆนะครับ เช้านี้ นี่ครับเรือไปแล้ว วันนี้ลมเย็นมากเลย
แต่หนูอยากใส่แขนกุดหนูก็เลยใส่
หมู่บ้านไร้แผ่นดินนะครับ อันนี้เป็นชื่อหมู่บ้านของเขานะครับ เพราะวิถีชีวิตของเขาจะอยู่กลางน้ำกลางทะเล